สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยในกรุงเทพมหานคร และในส่วนภูมิภาค เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษา และเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ในทางราชการสืบไป
วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้
และสถานที่ทำงานของทางราชการกาธิคุณ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโฉนดมหานครจำนวนหกฉบับ
และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาค
และมีที่ที่ได้รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยดังนี้ โฉนดที่ดินหกฉบับ
เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษา และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการตลอดไปดังนี้
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าดี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดิน
และหัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธย
เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน
พลเอกประสารไทย
เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ตารางวาเขตดุสิต
เนื้อที่สิบสี่ไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวา
กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโฉนดที่ดิน
และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนื้อที่เก้าไร่สามงาน เก้าสิบสองตารางวา
เนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน เก้าสิบสองจุดสามศูนย์ ตารางวา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในพระปรมาภิไธยแก่โรงเรียนราชวินิตเนื้อที่สี่ไร่สองงาน
นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
หกสิบห้าตารางวา และโรงเรียนราชวินิตมัธยมเนื้อที่หกไร่สามงานยี่สิบสองตารางวา
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่สิบไร่สองงานหกสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตารางวา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิต และโฉนดที่ดินเนื้อที่
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเก้าไร่
หกไร่สามงานยี่สิบสองตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตมัธยม
งานสามสิบตารางวา และจังหวัดชลบุรี เนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าไร่หนึ่งงาน
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ห้าตารางวา หกตารางวา และจังหวัดชลบุรีเนื้อที่สี่ร้อยเก้าสิบสามไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวา
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งพันห้าสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ตารางวา ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานี และเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบสามไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวา
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขั้
ต งอยู่ในจังหวัดชลบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของกองทัพบก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่
เนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวา
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ ตารางวา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
พลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับค่ายพระรามหก
ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าไร่สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวา
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ตารางวา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหกพระราชนิเวศมฤคทายวัน
พลตรีประยุทธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าเข้าเฝ้าทูลละออง ค่ายพระรามหก
จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
เพิ่มเติมจากที่ได้รับพระราชทานเมื่อปี
เนื้อที่
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไทย
พลตรีประยุกต์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
แก่พระรามราชนิเวศจังหวัดเพชรบุรี
สิบห้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
เนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไร่สี่สิบตารางวา
ไร่ สี่สิบจุดแปดศูนย์ ตารางวา อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในทางราชการของมณฑลทหารบกที่สิบห้า
นายภัคพงศ์พิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเข้าเฝ้า
พระรามราชนิเวศ วังบ้านปืน จังหวัดเพชรบุรี เพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สี่ตารางวา
นายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่แปดสิบสี่ตารางวา
รองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์รักษาการแทนอธิการบดี
บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในทางราชการของจังหวัดเพชรบุรี
แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
รองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์
เนื้อที่หกสิบไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวา
รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ หกสิบ ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบ
และ
ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
รองศาสตราจารย์ศิโรจน์ผล
เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
อธิการบดีมหาวิทยาลัย ที่ดินนายพัฒนาชัยแก่มหาวิทยาลัย
รองศาสตราจารย์สิโรจน์ผลพันทิน
เนื้อที่สามสิบเจ็ดไร่
อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
หนึ่งงานสี่สิบตารางวา
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สิบ ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
พระพุทธทาสรักษ์ เรื่องเกล้ากระหม่อม
อันหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยแก่ส่วนราชการต่างๆไปแล้ว เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการอาทิ กองทัพบก รับพระราชทานโฉนดที่ดินเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ เจ็ดสิบเก้า ไร่ สองงาน หกสิบจุดเก้า ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าของแผ่นดิน และโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ สี่ไร่สามงาน หนึ่งจุดห้า ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ สำนักข่าวกรองแห่งชาติ รับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ เก้า ไร่ ยี่สิบหกจุดห้า ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจนครบาล รับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า รับพระราชทานโฉนดที่ดิน พระรามราชนิเวศ วังบ้านปืน อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบแปดจุดห้า ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า และพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของชาติและศิลปะ จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายนเรศวร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ไร่ สองงาน เก้าสิบเก้าจุดห้า ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน รับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายพระรามหก พระราชนิเวศมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ หนึ่งพันสอง ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงมหาดไทย รับพระราชทานโฉนดที่ดิน พระราชวังสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไร่ สองงาน แปดสิบแปดจุดแปด ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกระทรวงมหาดไทย และพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รับพระราชทานโฉนดที่ดินคลองหก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ สามร้อย ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ และสถานที่ทำงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย รับพระราชทานโฉนดที่ดินตำบลปทุมวัน อำเภอสามเพ็ง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ หกสิบเจ็ด ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์พิรมกมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพร จิตมิตรภาพ นายกสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเป็นโครงการโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้จะเริ่มดำเนินงานไม่นาน แต่กิจกรรมตามเป้าหมายหลักทั้ง แปด ด้านประสบผลสำเร็จดี ผลการประเมินคุณภาพทั้งด้านคุณภาพผู้เรียนและด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนนี้เคยประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริจัดสร้างสถานีสูบน้ำส่งน้ำจากอ่างห้วยไร่เข้าสู่ระบบผลิตประปาโรงเรียนทำให้มีน้ำใช้เพียงพอและช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้หลังโรงเรียนเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาพันไม้ของนักเรียนและชุมชน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรผลงานนักเรียนที่เข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ เช่นผลงานวาดภาพ และการเขียนเรียงความ โครงการแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า งานแกะสลักผักผลไม้ที่ต่อยอดทักษะไปสู่การแกะสลักกระดาษเป็นลายต่างๆ และพัฒนาฝีมือไปสู่การฉลุลายไม้ ทรงชื่นชมว่าทำได้สวยงานละเอียดให้ช่วยกันฝึก จะได้มีฝีมือติดตัวเป็นทักษะอาชีพต่อไปในอนาคต ทอดพระเนตรร้านค้า กิจกรรมออมทรัพย์ และการจัดหลักสูตรวิชาหลักการสหกรณ์ มีสหกรณ์จังหวัดและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ช่วยคิดพัฒนาหลักสูตร เปิดสอนนำร่องชั้นม หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาหลักการและประเภทของสหกรณ์ การจัดตั้งสหกรณ์และการประชุมสหกรณ์นักเรียน ซึ่งเปิดโอกาสให้ได้แสดงบทบาทสมมุติในที่ประชุม มีหัวข้อปัญหาและวาระให้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ในการนี้มีพระราชดำริให้ขยายผลการเรียนรู้สู่ชุมชน ให้ถ่ายทอดเรื่องบัญชีต้นทุน บัญชีครัวเรือน แก่ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทรงเปิดป้ายอาคารญาณรัตนากร เป็นอาคารสามชั้น ใช้จัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คน จัดการศึกษาแบบสหศึกษาสอน สาม หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนตามกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ หกสิบหก ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่โรงเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ พื้นที่ป่าโรงเรียนประมาณ สองร้อยสิบสี่ ไร่ เป็นป่าปกปัก ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งส่งเสริมให้อนุรักษ์ไว้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และให้คนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ในวันนี้ได้นำผลสำเร็จจากกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาแสดง ได้แก่การศึกษาสรรพคุณและความหลากหลายของพืชและสมุนไพร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่นแปรรูปเป็นชา จำแนกตามคุณสมบัติที่ให้สีแตกต่างกัน เช่นชาไพลินจากดอกอัญชันและผลมะตูม ชาทับทิมจากกระเจี๊ยบ การทำลูกประคบสมุนไพร การสำรวจชนิดของเห็ดราและแมลงกินได้ในป่าชุมชนการจัดทำแอปพลิเคชันสำรวจพันไม้ ซึ่งเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร อำเภอวานรนิวาส ทรงเปิดโครงการจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำให้โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร เนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค โดยกรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยซางพร้อมระบบท่อสูบน้ำและบ่อพักน้ำพร้อมดำเนินการก่อสร้างท่อส่งน้ำความยาวรวม สองพันเก้าร้อยสิบสาม เมตรเพื่อส่งน้ำให้แก่แปลงเกษตรของราษฎรและสระเก็บน้ำของโรงเรียนปรับปรุงสระเก็บน้ำให้เก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นความจุ สี่พันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรและก่อสร้างระบบกรองน้ำผิวดินแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้เพียงพอตลอดทั้งปีและสามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่ได้อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ในการนี้มีพระราชดำรัสกับประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำว่าขอให้กลุ่มผู้ใช้น้ำช่วยกันดูแลรักษาและใช้น้ำร่วมกันระหว่างโรงเรียนและกลุ่มเกษตรกรเพื่อลูกหลานในชุมชนต่อไป สำหรับโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรรวม สี่สิบสอง คนในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและขับร้องประสานเสียงประกอบการรำของนักเรียนชุดนารีรัตนามหาดุริยางค์นิทรรศการสืบสานตำนานผ้าไหมย้อมครามและกิจกรรมห้องสมุด ที่ผ่านมาโรงเรียนจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายได้รับรางวัลมากมายเช่นรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดเพลงคุณธรรมรางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองและรางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิผลงานมีชีวิตจัดแสดงกิจกรรมแกะสลักการจัดสวนแบบชื้นและมาลัยริบบิ้นบ้านวัดโรงเรียนจัดแสดงแบบจำลองปั้นดินน้ำมันจำลองวิถีชีวิตของคนในชุมชนและโครงการเกษตรคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรสร้างอาชีพและรายได้ควบคู่คุณธรรมให้นักเรียนเก็บผลผลิตการเกษตรจากแปลงเกษตรที่ตนเองปลูกและจ่ายค่าตอบแทนตามความสมัครใจ จากนั้นส่งเยี่ยมราษฎรชาวอำเภอวานรนิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดสกลนครที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดกาญจนบุรี